ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามาชมช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมที่ บ้านสวนบ้านนานะครับพอดีมีปัญหาคือเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ ไม่รู้นะครับเสียมาเป็นปี2ปีแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับไม่มีโอกาสได้มา บ้านสวนนะครับตอนนี้บ้านสวนก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีท้องไร่ท้องนานะครับสันนิษฐานว่าเครื่องซักผ้านี้น่าจะเป็น มีหนูเข้าไปทำรังประมาณนั้นนะครับผมสันนิษฐานนะครับเพราะว่ามีไฟเข้าเครื่อง แต่ว่าตัวปั่นไม่ทำงาน ตัวซักผ้าไม่ทำงานแต่ตัว ปั่นแห้งทำงานนะครับบรรยากาศที่บ้านก็นี่นะครับต้นไม้เยอะ เครื่องซักผ้าเครื่องนี้ก็ไม่ใช้งานมาประมาณเกือบ2 ปีนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ทิ้งไว้พอสมควรนะครับ ก็พอดีมีโอกาสได้ กลับมาช่วงนี้ก็มีเวลา ก็จะดูให้แม่นะครับ เอามีสนิมอะไรเขอะขะ ด้านหลังก็จะเปิดไว้อย่างนี้นะครับด้านหลังพอดีเปิดดูแล้ว ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียหายผมคิดว่าน่าจะเป็นใต้คอนโซลตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นมาได้นะครับหน้าคอนโซลเครื่องนะครับ ด้านหน้าเครื่องก็จะประมาณนี้ครับฝุ่นเต็มนะครับยังไม่ล้างเช็ดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ใช้เลยครับ ด้านในก็จะเป็นนะครับหน้าคอนโซลตัวนี้ผมคิดว่าหน้านี้ฮะ เปิดออกมาแล้วก็จะเห็นเลยครับเห็นความผิดปกติเลยครับสายไฟนะครับ รังหนูเข้าไปทำรังแล้วกัดสายไฟขาดนะครับ ครับผม นี่คือ <coughs> สาเหตุ หลักๆของเครื่องซักผ้าที่เจอกันมามากมาเยอะเลยนะครับ จะอยู่ในเมืองหรืออยู่ทุ่งนาก็ช่างครับ หนูก็จะชอบเข้าไปอยู่ในเครื่องซักผ้ามากๆเลยนะครับ ที่บ้านที่ปทุมก็เหมือนกันนะครับหนูก็เยอะ ต้องคอยระวังครับอันนี้หนูเข้าไปกัดสายไฟนะครับเส้นสีฟ้านี่ครับขาด น่าจะเป็นเส้นที่ control สวิตช์เปิดปิด การซักนะครับ แค่นี้นะครับปัญหามีแค่นี้แล้วก็เครื่องซักผ้านี้ก็ไม่ได้ใช้เลยมาเกือบ2 ปีครับ ตัวนี้ผมก็จะปอกสายไฟแล้วก็ต่อนะครับ ก็จะลองทำ แก้ไขเท่าที่เห็นก่อนนะครับว่ามันจะใช้ได้ขนาดไหนนะครับ แล้วเราก็จะทำความสะอาด พวกรังหนูที่สกปรกตรงนี้นะครับออก นะครับ ฝากติดตามรับชมนะครับว่าจะได้ผลไหมครับ ถ้าจะซ่อมสายไฟเส้นนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวแป้นพิมพ์ตัวแป้น control ตัวนี้นะครับ หลังจากเรานี่ฮะ หาสกอตเทปมาปิดเท่าที่หาได้นะครับช่วงนี้ เราก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เราเจอนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมี งานนี้ทำนะครับมาก็ไม่มีอะไรมานะครับ แล้วก็พันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า <coughs> อาจจะมี น้ำมีอะไรกระเด็นเข้าไปได้เราก็จะพันหลายๆชั้นหน่อยครับนี่จะต้องพันเพิ่มสักหน่อย พันเรียบร้อย ตรงนี้ต่อเรียบร้อยแล้วครับพันสายไฟเรียบร้อยแล้วครับเราก็ทำความสะอาดเศษผงเศษรังหนูออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ปิดครอบฝาไว้ก่อนครับฝาตัวนี้ยกขึ้นมาเลยนะครับจริงจะยกไม่ยากนะครับขันน็อตด้านหลัง3ตัวแล้วก็งัดขึ้นมาก็ออกหลุดมาเลยแล้วก็หลุดเบาๆ ก็จะมีระวังสายไฟนิดนึงนะครับ เครื่องซักผ้าหลายๆรุ่นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะทดลองกันครับว่าใช้ได้ไหม เปิดเลยครับ ทดลอง ก็มีไฟเข้านะครับ สวิตช์ทำงานได้แล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะตอนหมุนมันจะขัดขัดติดติดนะครับผมว่าต้องมีปัญหาที่ตัวใบพัดหรือตัวท่อน้ำนะครับ เพื่อนๆท่อน้ำก็จะสกปรกด้วยครับผมจะต้องถอดตัวฝานี่ครับตัวใบพัดหมุนนะครับมีน็อตตัวกลางด้านในครับฝาครอบนี้สามารถงัดขึ้นมาได้เลยนะครับ จะมีเขี้ยวล็อกนิดเดียวครับงัดขึ้นมาก็จะมีน็อตตรงกลางนะครับน็อต บางรุ่นก็จะเป็นแล้วแต่เบอร์นะครับลองสำรวจดูจะเป็นน็อตแบบไหนนะครับเพื่อนๆจะต้องมีแกนตรงแกนนะครับเราต้องหาบล็อกมาขันออกนะครับ ตรงนี้แกนท่อน้ำทิ้งตัวนี้ก็ไม่สะอาดมีสกปรกมากเลยครับ ตัวฝาอันนี้เปิดออกได้นะครับตอนนี้ผม เปิดออกตอนผมเปิดออกไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่าใช้มือเดียวให้มือถือเปิดออกไม่ได้นะครับโทษทีอันนี้ผมเปิดฝาออกมาแล้วแล้วก็ เปิดน้ำเข้า ตำแหน่งท่อที่น้ำทิ้งแล้วก็ทำความสะอาดนะครับสรุปแล้วคือมีตะปูมีเศษ เหล็กเศษผงเศษไม้เข้าไปติดนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับผงจากทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะ นี่ฝาก็ถอดมาก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ไปทำความสะอาด คราบสกปรกนะครับ ตรงท่อน้ำทิ้งก็ตันนะครับท่อน้ำทิ้งตรงนี้ตันเราต้องฉีดน้ำลงไป หาน้ำยาอะไรมากัดท่อให้สะอาดด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันสกปรกดั้งเดิมอยู่แล้วบางทีมี น้ำมีคราบน้ำประปาหรือน้ำ โดยเฉพาะน้ำที่ใช้ที่นี่เป็นน้ำบาดาลนะครับผม น้ำที่สูบจากใต้ดินน้ำใต้ดินขึ้นมาเก็บแล้วก็เอามาใช้ในทุ่งนานะครับ ก็จะมีคราบสกปรกค่อนข้างนี่ขัดมาเต็มที่แล้วนะครับ ขัดสักพักหนึ่งแล้วก็ได้เท่านี้เองนะครับเพราะน้ำมันเป็นน้ำบาดาลจะค่อนข้างจะเกาะติดแน่นต้องใช้ เวลานานพอสมควรถึงจะสะอาดได้มากกว่านี้นะครับนี่ก็ใช้เวลาไม่นานมาก ก็พอสมควรนะครับ ก็ขัดได้ประมาณนี้แล้วก็จะปิดลงไปกับคืน ตัวน็อตนะครับมาหาบล็อก ครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มาลองลุ้นกันดูว่ามันจะใช้ได้ปกติเหมือนเดิมได้ไหมนะครับขันน็อตให้แน่นเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ฝาครอบ ลงไปเหมือนเดิมนะครับ
เปิดน้ำใส่พอประมาณนะครับ
ครับ แล้วก็ เปิดน้ำใส่เลยนะครับ
ก็ ให้พอท่วมฝานี่ฮะเพื่อจะได้หมุนเพื่อจะได้ทดลองให้ทำการหมุนนะครับ เปิดไฟเลยครับ ก็ทดลองกันเลยครับ จะใช้ได้ไหมนะครับลุ้นกันเลย ก็ตัวนี้ก็เอาหลังจากเอาเศษสกปรกที่อยู่ในท่อ แล้วก็ในใบพัดนะครับจะมีเศษใบไม้เศษขยะเข้าไปตันนะครับหมุนไม่ออกนะครับนี่เราล้างถอดมาล้างหมดแล้วก็สะอาดแล้วโอเคแล้วครับหมุนแล้วครับ เพื่อนๆครับนี่หมุนใช้ได้แล้วนะครับ ได้ผลเท่าที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกต่อไปนะครับ นี่นะครับลองทดลองซักได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับหลังจากเครื่องซักผ้าที่ไม่ใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับ หนูเข้าไปทำรังนะครับปัญหาเล็กน้อยจากหนูแค่นี้เองครับ หากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ